ในโลกประชาไทย มาดูเรื่องนี้กันครับ
ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครูสมณะพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุก ทุกท่านครับ อ้าวได้เวลาของรายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ช่วงเวลา สิบสามถึงสิบหกนาฬิกาโดยประมาณ วันนี้วัน เสาร์ที่หกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ่ายทอดสดจาก อาคารดอยฟ้า พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เหล่า ตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นะ อ้าวรายการธรรมะพาพ้นทุกข์ก็จะนำเอา เนื้อหาสาระ นะของธรรมะ มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะธรรมะของพระพุทธเจ้า นะพระโพธิสัตว์นะสาวกแท้ของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ในเหตุการณ์ต่างๆ ในเหตุการณ์จริงที่เข้ามากระทบชีวิตเพื่อให้ชีวิตนั้นนะก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ หรือเป็นประโยชน์ ต่อตนเองและผู้อื่นมากที่สุดนะเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ค้นพบ สิ่งสุดยอดวิเศษอันนี้นะ วันนี้เราเริ่มต้นจาก สถานการณ์โควิดก่อนกันแล้วกันนะ วันนี้ระดับโลกนะ หกมิถุนายนหกสาม ผู้ติดเชื้อทั้งหมด หกล้าน แปดแสนห้าหมื่นสองร้อย เจ็ดสิบสี่ราย เพิ่มขึ้นวันเดียว หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยสามสิบแปดราย นะเพิ่มขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ย ปกติเดิมทีก็ แสน นะใกล้ๆแสน หรือว่าแสนกว่านิดๆแล้วก็มาเป็นแสนสองมาเรื่อยๆโอ้โหขึ้นมาเป็นแสนสี่เลย อาจจะเกิดจากสถานการณ์การชุมนุมประท้วงนะทั่วโลกนั้นก็เป็นไปได้นะ ที่ชุมนุมประท้วง นะเรื่อง อ่า เรื่องสีผิวนะการข่มเหง สีผิวอาจจะเป็นไปได้ อ้าวต่อไปมาดูต่อ นะ อันดับหนึ่งนะ ประเทศที่ติดเชื้ออันดับหนึ่ง นะสหรัฐอเมริกา หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยแปดรายนะ เพิ่มขึ้นวันเดียว สองหมื่นสองพัน นะสองร้อยหกสิบแปดราย สองบราซิล นะหกแสน สี่หมื่นหกพันหกราย เพิ่มขึ้นวันเดียว สามหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยแปด รายนะ สามรัสเซีย นะ สี่แสน สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ราย นะเพิ่มขึ้นวันเดียว แปดพัน แปดร้อยสามสิบเอ็ด ราย นะจำนวนผู้เสียชีวิต นะรวมทั้งหมด ยอดรวมทั่วโลก สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน สองร้อยสี่สิบสี่ รายนะ เป็น อันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกา นะหนึ่ง แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบ ราย นะอันดับสองอังกฤษ นะสี่หมื่น นะ สองร้อยหกสิบเอ็ด ราย อันดับสามอิตาลีนะสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย นะ มาดูสถานการณ์ในประเทศไทยของเรา โดยกรมควบคุมโรคนะ วันนี้การติดเชื้อเรายังอยู่ที่อันดับที่แปดสิบ นะ จำนวนผู้ติดเชื้อรวม นะ สามพันหนึ่งร้อยสี่ ราย นะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสองราย นะ อันดับหนึ่งก็กรุงเทพสองภูเก็ตสามนนทบุรี นะจำนวนผู้เสียชีวิต รวมห้าสิบแปดราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะ จำนวนผู้ที่รักษาตัว หาย สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย นะผู้รักษาตัว ในโรงพยาบาลเจ็ดสิบห้าราย นะ อ้าวนี่ก็เป็นสถานการณ์โดยรวมนะ ส่วนเพื่อนบ้านเรา สูงที่สุดใกล้ๆเรานี่ก็สิงคโปร์นะ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย อ่ะเอาละสถานการณ์เราเอาประมาณนี้ก่อน เราจะได้เห็นว่าเชื้อโควิดนี่ก็กระจายนะกระจายไป ทั่วโลกนะ เชื้อโควิดนั้นกระจายไปทั่วโลกแต่ในประเทศไทยของเรานี่ นะเริ่มจะเบาบางลงนะ จากความร่วมไม้ร่วมมือของนะคนไทย นะในการ ป้องกันโควิดก็ทำให้โควิดนั้น นะลดลงได้อย่างอย่างดีนะ จนเป็นที่น่าชื่นชื่นชมของ ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศนะเขาก็เขาชาวต่างประเทศนี่เขาชื่นชม นะมาตรการของคนไทย แต่ตอนนี้ก็รัฐบาลก็ผ่อนคลาย ล็อกดาวน์ นะพอผ่อนคลายล็อกดาวน์ลงไปเนี่ยก็ต้องประเมินกันต่อว่านะคนไทยจะป้องกันตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องประเมินกันต่อไป นะ ก็ผ่อนคลายล็อกดาวน์กัน ไปเป็นลำดับลำดับนะก็ประเมินผล กันไปเป็นลำดับลำดับเพราะถ้ามีปัญหามามันก็ต้องกลับมาล็อกดาวน์อีกอย่างนี้เป็นต้น นะนี่คือสภาพที่เป็นอยู่จริงนะ ทีนี้ ในต่างประเทศเนี่ย นะในต่างประเทศนี่โอ้ ระบาดกันนี่ควบคุมกันยังยากอยู่นะยัง ยัง ระบาดไปมากโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย นะใน ต่างประเทศ มีการประท้วงกันเนี่ยขนาดไม่ประท้วงโควิดก็ยังกระจายกระจายไปอยู่แล้วนะ นะยังเอาไม่อยู่อยู่แล้วตอนนี้มีการประท้วงก็ยิ่งควบคุมยากเข้าไปใหญ่เลย ยังคือสถานการณ์ในต่างประเทศ ซึ่งปัญหาโควิดที่ระบาดมันก็จะทำให้ น้องกระทบสืบเนื่อง นะผลกระทบสืบเนื่องจากโควิดนอกจากสุขภาพที่ผลกระทบโดยตรงอยู่แล้ว สืบเนื่องที่หนักที่สุดก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ นะการ ค้าการขายต่างๆนะก็จะติดขัดไปด้วยนะเพราะฉะนั้น นะรายได้ต่างๆของประชาชนจะลดลงการค้าขายหรือการดำเนินงาน นะต่างๆมันติดขัดหลาย ที่หลายทางก็ต้องหยุดกิจการไป นะกิจการหลายอย่างต้องหยุดไปอย่างนี้เป็นต้น ทั้งกิจการจะต้องหยุดไปด้วยทั้ง การค้าการขายมันก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิม นะก็ทำให้ผู้คนมีรายได้น้อยลงถึงขั้นไม่มีรายได้ก็มี นะรัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือฉุกเฉินไปนะก็จะช่วยได้สามวัน นะช่วยได้ประมาณนะไม่ใช่สามวันสามเดือนเนาะ ให้เดือนละห้าพันในคนที่เดือดร้อนมากนะคนไม่มี ทุนรอนหรือว่า มีน้อย หรือเดือดร้อนมาก รัฐบาลก็ช่วยไป ช่วยไปมันก็จะได้ประมาณสามเดือนนี่แหละ นะ ถึงกระนั้นก็ตามขนาดนั้นนะคือจากสามเดือนไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ตั้งหลักได้ทันเขาจะลำบาก ถ้าเขาไม่ได้ตั้งหลักได้ทันเขาก็จะลำบาก นี่คือจุดสำคัญ นะเงินทองที่ได้ไปมันก็จะหมด นะ ทีนี้รายได้ก็ไม่มีหรือมีน้อย แต่ต้องกินต้องใช้ทุกวัน นะปัจจัยสี่เนี่ยมันต้องใช้ทุกวันอะอาหารเป็นหนึ่งในโลกเลยสำคัญที่สุดเลยเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค นะที่มันเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อชีวิตที่ต้องกินต้องใช้ทุกวัน ใช้ปัจจัยสี่ทุกวันแต่ไม่มีทุนรอนที่จะ ที่จะเอามาใช้เพื่อที่จะ แลกปัจจัยสี่มาอาศัย ถึงตอนนั้นปัญหามันก็จะเป็นหนักขึ้น นะในผู้ที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย นะอย่างนี้เป็นต้น แต่ในท่านที่เตรียมตัวไว้ก่อนก็จะ ก็จะปลอดภัยได้เร็ว ถึงกระนั้นก็ตามแม้ แม้บางท่านจะเป็นคนที่มีเงินทองเยอะ นะจะมีเงินทองเยอะก็ตาม แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ก็มีนะตอนนี้ จะมีเงินทองมากมายแต่หาซื้ออาหารการกิน นะไม่ได้ก็มีนะหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารการกินที่ไร้สารพิษที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตอันนี้ก็จะหายากขึ้นทุกวันทุกวัน แม้มีเงินก็จะหาซื้อกินไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่คือสภาพที่จะเป็นอยู่ณเวลานี้ นะหรือบางท่านก็มีเงินก็หาซื้อได้ตอนนี้แต่อีกสักพักก็จะหาซื้อไม่ได้ นะอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือปัญหาที่จะเกิดขึ้น นะ ทาง นะทางสหประชาชาติจึง ยืนยันว่านะ มันจะเกิดปัญหาเรื่องของการขาดแคลนอาหาร นะจะเกิดปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาหารองค์การสหประชาชาติองค์การการค้าโลกองค์การอาหารโลกนะองค์การอนามัยโลกนะยืนยันตรงกันหมดเลยว่าตอนนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นการขาดอาหาร ขาดอาหารที่จะมากินนี่แหละ ขาดของกิน นะเพราะอะไร จะต้องขาดของกินก็เพราะว่า คนไม่มีรายได้ นะแล้วก็ของกินที่ผลิตนั้นมันผลิตได้ไม่เท่าเดิม มันผลิตได้ไม่เท่าเดิม ทำไมจึงผลิตได้ไม่เท่าเดิมเพราะว่าหนึ่งสิ่งแวดล้อมมันแย่ลงหนักไปกว่านั้นนี่นอกจากหนักไปกว่าสิ่งแวดล้อมที่มันแย่ลงจนปลูกไม่ได้เนี่ย นะจนการปลูกพืชปลูกผักหรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็ตามคนกินสัตว์ก็เลี้ยงสัตว์คนปลูก คนกินพืชก็ปลูกพืชอย่างนี้เป็นต้นนะคนกินทั้งสัตว์ทั้งพืชก็เลี้ยงทั้งสัตว์ทั้งปลูกพืชนะก็ว่าไป <laughs> ก็แล้วแต่สินะใครใช้อะไรอะไร ใครมีปัญญามากๆก็ปลูกพืชอย่างเดียวก็พอแล้วเหลือเฟือละอยู่ได้แล้ว นะไม่ต้องไปเลี้ยงสัตว์ไม่ต้องไปกินสัตว์ นะถ้าใครมีปัญญาสูงพอแล้วก็ไม่เป็นปัญหาละอยู่กับพืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างเดียวก็พอเลยนะ อย่างนี้เป็นต้น โดยสรุปก็คือว่าตอนนี้นี่การผลิตอาหารนี่ปัจจัยในการผลิตนี่มันมันน้อยลงนะ ทั้งเงินทองก็น้อยลงทั้งบริษัทที่เขาผลิตต่างๆเนี่ย นะเขาก็ล้มเลิกไปเยอะ การผลิตที่ไม่ได้พึ่งตนเต็มร้อยต้องเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาจากคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะมา ทำกสิกรรมหรือเกษตรกรรมก็แล้วแต่นะ ในกระบวนการ ทำกสิกรรม นะทำเกษตรกรรมต่างๆนี่มัน ปัจจัยในการผลิตที่บริษัทต่างๆนะเคยผลิตขึ้นมาเนี่ย นะหลายบริษัทก็ยกเลิกไปคือพังพินาศไปนั่นเองยุบไปอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การผลิตอาหารการกินเนี่ยผลิตได้น้อยลงนะไม่ใช่ว่าณวันนี้นี่ผลิตได้มากขึ้นนะ ทุนรอนที่จะใช้ในการผลิตก็น้อย นะปัจจัยที่จะเอามาผลิตนั้นก็น้อยนะยากลำบากไปทุกทีทุกที นะสิ่งแวดล้อมความร้อนความเย็น ก็ ไม่สมดุลร้อนมากเป็นหลักบางครั้งก็เย็นมาก นะก็ปลูกพืชลำบากนะนี่คือสถานการณ์ที่มันยากลำบากไปเรื่อยๆแถมเรื่องน้ำอีกนะน้ำท่วมน้ำแล้งอีกยุ่งกองร้อยเลยตอนนี้ นะยุ่งยากลำบากเลย นะเพราะฉะนั้นมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน ยากขึ้นลำบากขึ้น นะ เราจะไปกันยังไงเพราะในเมื่อ อาหารนี่แหละเป็นหนึ่งในโลกพระพุทธเจ้าตรัสอาหารเป็นหนึ่งในโลก นะอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ นะคนจะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหาร นะ พระพุทธเจ้ายืนยันเรื่องราวของอาหารที่เป็นหนึ่งในโลกเนี่ย แล้วทำยังไงเราจะมีอาหาร การกินที่พอกินพอใช้พอเหลือแบ่งปันกัน ไม่เช่นนั้นนะ กรียุคนี่เกิดแน่นอนการแย่งชิงกันนี่เกิดแน่นอนเลย นะ พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่สี่ ว่า สัตว์ทั้งปวงดำรงอยู่ได้เพราะอาหาร ความเป็นหนึ่งพระพุทธเจ้าก็บอก